สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องราวความรักนะคะ ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคนที่จบไปแล้วนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็สามารถที่จะรับชมนะคะ หรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ รับฟังคลิปนี้ มีพลังงาน The Strength นะคะ Queen of Cups The Magician นะคะ สองเหรียญ Six of Wands นะคะ แล้วก็มี Wheel of Fortune นะคะ โอ้ยจริงๆมันว่าพลังงานตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบโอเคเหมือนกันนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ น่าจะเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่าในช่วงเวลานี้เนาะ มันมี step ของการพยายามทำตาม passion มีการไปต่อในแง่มุมที่เรามุ่งหวังตั้งใจเอาไว้อะค่ะ อาจจะเป็นเป้าหมายความสำเร็จที่คุณ plan เอาไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ มนว่าคุณอยู่ในช่วงของการจังหวะของการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่าง คือเปลี่ยนแปลงในที่นี้เนี่ย เปลี่ยนแปลงแล้วมีการปรับตัวเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ มันเหมือนกับมีการที่คุณกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไปอยู่ในจุดที่มีการ progress หรือว่ามีความก้าวหน้าในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น ปรับตัวนะ เห็นถึงพลังงานการปรับตัว การพยายามที่จะ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์นะคะ การจัดสรรเวลา การจัดสรร priority ต่างๆ เนาะ ในชีวิตของคุณนะคะ เพื่อให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลลงตัวที่สุดเนาะ ทิศทางพลังงานก็จะแบบประมาณนี้ ทีนี้แนวทางที่จะเกิดขึ้นมันว่าเดี๋ยวมันจะมีการแบบพลิกฟื้นอะไรบางอย่าง มีความรักษาสมดุลในแง่มุมของความรู้สึกอะค่ะ ให้มันเกิดความแบบลงตัวมากยิ่งขึ้น balance ตรงนู้น balance ตรงนี้อะ เพื่อให้แบบมัน happy แล้วก็ดีต่อใจด้วยนะคะ เป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลา เป็น moment แล้วก็เป็นโอกาสนะคะ ที่เรารู้สึกว่าคุณจะเรียงลำดับ หรือว่าจัดสรร priority อะ อะไรที่แบบสำคัญมาก่อน ต้องทำก่อน อะไรสำคัญรองลงมานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีแง่มุมของความรู้สึกที่เป็น The Strength ขึ้นมาเนาะ เป็นอะไรที่คุณน่าจะอยู่ในจุดของการบริหารจัดการสิ่งต่างๆนะคะ manage เรื่องราวให้มันแบบว่าโฮได้ อืม กับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จัดการได้ โฮได้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็เห็นถึงแรงในการที่จะ support นะคะ ความคิดความรู้สึกแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มนว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่มีความรักแล้วเนี่ย มนว่าคุณทุ่มเทแล้วก็ให้ใจนะคะ อย่างเต็มที่แสดงออกห่วงใยในคนรักนะคะ เป็นคนที่ take action ในการเป็นผู้ให้อะ เออ เป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทอะ เป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทกับความรักนะ แล้วก็มองว่าน่าจะเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากๆเลยด้วยเนาะ ณ จุดนี้มันว่าคุณปรับสมดุลให้ตัวเอง อยู่ในจุดที่ balance กับความรู้สึก balance กับความเป็นไปมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเหมือนเรารอจังหวะเวลาการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของเราด้วยอะค่ะ แล้วก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณจริงๆเนาะ อะไรที่คุณอยากจะ manifest เข้ามาในชีวิตนะคะ แบบว่าอยากที่จะดึงเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งที่ใช่ โอกาสที่ใช่ มันว่าก็มีแนวทางที่คุณจะได้รับโอกาสนั้นเข้ามาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ จะเป็นอย่างไรอีก อ่ะ มาดูกัน Justice ขึ้นมา Temperance นะคะ มี The Tower สิบไม้เท้า แล้วก็ The Devil พลังงานที่ขึ้นมามันก็ว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เติมเต็มไปด้วยการใส่ passion การใส่ความพยายามเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ ทิศทางที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ เอ่อ ที่จะเกิดขึ้น เหมือนมันมีทิศทางมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนาะในช่วงเวลานี้ แล้วก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่น่าจะมีอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ ความรู้สึกคุณมากๆเลยทีเดียว มนว่าอยู่ในจุดที่คุณน่าจะอยากได้โอกาสหรือแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันแบบจะมีโอกาสได้ไปต่อในทิศทางข้างหน้าเนาะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ คือเราคิดว่าน่าจะมีการ support หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆอะ คือตอกย้ำมากๆเลยอะ ซึ่งไม่รู้นะว่าชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไร แต่มันรู้สึกว่าในชีวิตคุณยังไงน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนอะ เพราะว่าพลังงานมาเต็มเลย Temperance The Tower นะคะ การเปลี่ยนแปลงมาหาคุณแล้วนะ แล้วก็อะไรที่มันแบบเป็น Big Surprise อืม ก็จะก่อเกิดขึ้นด้วยในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ เป็นจังหวะเป็นโมเมนต์นะคะ ที่แบบว่า จะได้ไปต่อหรือว่าจะเป็นทิศทางพลังงานประมาณไหนเนาะ คือมองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วก็บางคนโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ปรับเปลี่ยนที่อยู่แบบนี้ก็ได้นะ มันมีการเปลี่ยนแล้วมันทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอ่ะ อาจจะมีสิ่งเร้าจากภายนอกเข้ามารบกวนตัวคุณในช่วงเวลานี้เหมือนกันนะคะ ลองดูเนาะ ลองค่อยๆพิจารณาดูว่าอะไรควรจะตัดสินใจไปในแนวทางไหนยังไงนะคะ เพราะมันรู้สึกว่าคุณมีความคิดที่จะต้องตัดสินใจกับอะไรบางอย่างอะ มีพลังงาน Justice ขึ้นมานะคะ คุณจะใช้เหตุและผลมากขึ้นด้วยในการคิดในกระบวนการ ตัดสินใจกับเรื่องทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามานะคะ แล้วมันก็จะเป็นแนวทางที่ทำให้ตัวคุณ มีทางออก มีแนวทางที่ดีเนาะในชีวิตเกิดขึ้นด้วย คือเรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณพยายามมา ก่อนหน้านี้นะคะ มันน่าจะ ประสบผลสำเร็จ อ่า มีการที่แบบคุณจะได้มี โอกาสนะคะ หรือว่า มีมุมที่ดีอะที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเนาะ ความสำเร็จที่วางเอาไว้ ความเหนื่อยยากที่คุณพยายามมานะคะ มันน่าจะได้ ปรากฏผลในเร็วๆนี้แหละนะคะ ความทุ่มเทต่างๆที่คุณได้ได้ทำนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พลังงานของคนที่จบไปแล้วนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ไปดูกันเลยนะจ๊ะ พลังงานที่จบไปแล้วของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ คนที่จบไปแล้วของคุณนะคะ ในเวลานี้ เพราะว่าพลังงานเขาอาจจะอยู่ในจุดของการมีเป้าหมายชีวิตนะคะ หรือมีโอกาสอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตก็ได้ บางคนเป็นในเรื่องของการงาน บางคนเป็นในเรื่องของโอกาสของ partner ในชีวิตได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในจุดที่เขาเองก็กำลังพินิจพิจารณานะคะ มีเกณฑ์ในการตัดสินใจ เนาะ แล้วก็มันเหมือนกับพลังงานในตอนนี้มันมีความแบบ เป็น family อ่ะ เออ มันมีความใกล้ชิดกับครอบครัว มีโมเมนต์ที่อบอุ่นใจเกิดขึ้นนะคะ สำหรับ คนคนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรู้สึกอะที่เขาคิดต่อคุณน่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้ แต่มนว่าช่วงนี้พลังงานเขาก็ ดูแฮปปี้ดีนะ แต่ว่ามันเหมือนกับมีการประเมินวิเคราะห์ สถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เนาะ มันมีการวิเคราะห์ มีพลังงาน analyze ขึ้นมา ตรงนี้เนาะ อืม มันคิดว่าเขาอาจจะได้งานใหม่ หรือว่ามีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ มีการตั้งเป้าหมายอะให้กับตัวเองในทุกๆด้านเลยค่ะ การงาน การเงินนะคะ ชีวิตส่วนตัว คือมีเป้าหมายที่ดีอะ อืม ณ ช่วงเวลานี้ แล้วก็รับรู้ได้ว่าตัวของเขาเองต้องการ partner หรือว่าคนแบบไหนที่จะ เข้ามาในชีวิตเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุไฟนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานี้ พลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สามถ้วย The Lover ห้าไม้เท้า สามเหรียญ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะ อืม คนที่จบไปแล้วของคุณนะคะ มันว่าพลังงานความรู้สึกมันก็ดูแบบ เป็นอะไรที่อยากหันหน้าเข้ามาพูดคุยเหมือนกันนะ เออ อยากหันหน้าเข้ามาพูด อยากหันหน้าเข้ามาคุยเหมือนกันในประเด็นที่อาจจะมีปัญหาคาราคาซังกันมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่อยากได้รับโอกาสทางความรัก หรือรู้สึกว่า เออ ก็มันคิดว่าคนคนนี้ก็น่าจะยังมี passion หรือว่ามีความรู้สึกดีๆที่ให้กับคุณอยู่นะคะ อาจจะมองคุณเป็นโอกาส เป็นแบบทางเลือกทางความรักอยู่ก็ได้เนาะ ในณช่วงเวลาตรงนี้อะค่ะ มันมีทิศทางที่เป็นพลังงานเหมือนกันแบบอยากคีปคุณไว้ในชีวิตอะ เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรแบบนี้ค่ะ ได้สามถ้วยขึ้นมานะคะ หรือรู้สึกว่าอยากมีคุณไว้อะ โอ้ บอกไม่ถูกนะ คือมีความรู้สึกว่าก็อยากที่จะมีโมเมนต์ของโอกาสในการเริ่มต้นบางอย่างทางความรักกับคุณ แล้วก็มันเหมือนอยากคุยอยากเคลียร์ใจด้วยนะคะ พลังงานสามเหรียญเนี่ยหันหน้าเข้ามาจับเข่าคุยกันในประเด็นในแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่ายังรู้สึกยังมี passion อยู่ไหม มนก็ต้องบอกว่ายังมี passion ยังรู้สึกยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ แต่มันเหมือนกับพลังงานมันก็ค่อนข้างไปทางในเวที่เป็นอะไรก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้ คือแบบขอคีปไว้ในชีวิตของของเขาอะ อืม คือรู้สึกว่ามีคุณมันดีกว่าไม่มีอะ ประมาณนั้นน่ะ แต่ดูเขาเองก็ยังแบบ ยังคิดว่าคุณมีอีโก้อยู่นะ เขายังคิดว่าคุณแบบอีโก้สูง มีความมั่นใจในตัวเองสูงเนาะ เหมือนณช่วงเวลานี้คุณดูก็ยังไม่ยอมลงให้ใครอะ มีพลังงานตรงนี้ขึ้นมาเหมือนแบบมั่นใจในตัวเอง มีแนวความคิดอะไรที่แบบเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลย ทำให้การพูดคุยหรือว่าทำให้ การที่เขาจะ take action หรือทำอะไรมันยังดูยากอยู่นะคะ ประมาณนี้ต่อให้เข้ามาในลักษณะของกัลยาณมิตรก็ตามนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าคนคนนี้เนาะเขามีแพลนที่จะ take action อะไรไหมนะคะ ถึงชาวธาตุไฟอ่ะ อาจจะมีการทักมาหาคุณเนาะ ข้อความแบบ basic basic อะไรเงี้ย อืม อาจจะมีการเดินหน้ามาเหมือนกัน อืม ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง แต่คือเริ่มต้นจริงๆนะ คือไม่ได้เห็นว่าแบบ โอ้โฮ มาแบบใส่ความพยายามขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าคุณจะได้เห็นถึงการเริ่มต้นของเขา แล้วก็ passion ในสิ่งที่เขามีต่อตัวคุณนะคะ มาเป็นพลังงานใหม่เลยก็ได้ คือมันเหมือนกับเริ่มต้นใหม่อะ พลังงาน The Sun ขึ้นมาอย่างเงี้ย มา support มาเริ่มต้น บางคนก็อาจจะมีการเปย์ มีแบบความรู้สึกว่าก็เริ่มเริ่มอะ เริ่มเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆ เพื่อแบบต่อยอดไปให้คุณได้รับได้รู้ก่อนมาแบบสะกิดคุณก่อน อ่า จะมาแล้วนะ มี passion นะ ขอพูดขอคุยด้วยได้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆ ค่อยๆแทรกซึมมา คือค่อยๆแสดงออกถึง passion ความรู้สึก ไม่ได้มาแบบกดดันอะไรเลย หรือว่ามันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายของคุณมากนักเท่าไหร่ เออ มันไม่ได้เหนือความคาดหมายของคุณขนาดนั้น ให้พลังงานที่แบบเข้าใจได้ มันก็แบบพื้นฐาน เบสิก เบสิก เลยค่ะ ใน ใน เว ที่คนคนนี้เขาจะเข้ามาเนาะ เพราะว่าก็เป็นการเริ่มต้น หรือว่าแสดงออกถึงการอยากได้โอกาสในการเริ่มต้นจริงๆ มาทั้ง The Sun แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเนาะ ถ้าคนคนนี้เขา take action มาแล้วพลังงานของชาวธาตุไฟเองอ่ะ คุณเองจะคิดหรือว่ารู้สึกยังไงนะ แนวโน้มในฝั่งของคุณนะคะ คุณจะทำยังไงหรือคุณจะมีความรู้สึกยังไงบ้างเนาะ คุณจะขอใช้เป็นอีกสำรับหนึ่งนะคะ คุณเองจะคิดหรือรู้สึกยังไงบ้าง Seven of Pentacles นะคะ The Chariot ห้าเหรียญ สี่ไม้เท้า แล้วก็สองเหรียญเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่าความรู้สึกของคุณน่ะ คุณก็อยู่ในจุดที่ ถ้าเปิดใจให้เรียนรู้ได้ไหม มนคิดว่าได้นะคะ แล้วก็มันจะมีการแบบ planning วางแผนวางแผนทำอะไรเป็นสเต็ปขั้นตอนมากขึ้น คุณก็อยู่ในจุด อ่ะ งั้นก็ขอ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะ ปรับตัวเข้าหากัน น่าจะมีแง่มุมตรงนี้อ่ะ แล้วก็เออเริ่มเห็นถึงปลายทางอะไรบางอย่าง แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าถ้ามองต่อยอดไปในจุดที่ เป็นความมั่นคงเลยอ่ะ มันยังไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้น มันยังรู้สึกว่าขาดขาด เกินเกินอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกนะคะ หรือว่าอยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะ กับชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไปดูกัน ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ กับชาวธาตุไฟบ้างเอ่ย แปดเหรียญนะคะ มีพลังงาน Six of Swords นะคะ ห้าถ้วย สามดาบ แล้วก็ราชาถือไม้เท้า อาคิดว่าก็น่าจะอยากให้มี step ของการไปต่อเนาะ step แนวทางของการเดินไปข้างหน้านะคะ คือคุณต้อง clearing พลังงานปัญหาได้เนาะ อะไรที่มันค้างคาในความรู้สึกนะคะ ต้อง healing ให้ได้ เพราะต่อให้ถ้าคุณเปิดใจแล้วมันมาเจอกับประเด็นอะไรเดิมๆ มันก็จะรู้สึกว่าเราก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้นั่นแหละนะคะ ประมาณนี้เลยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลัคนานะคะ หรือว่าราศีอะไรบ้าง คือคุณเปิดใจได้แหละ แต่คุณต้อง move on จากปัญหาต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็โฟกัสให้มันถูกจุดนะเมถุนนะคะ มีน กุม แล้วก็เมษนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ